สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและก็ผู้ที่กำลังรับฟังการแถลง การของพรรคเพื่อไทยอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมต้องเรียนว่าผมขอเพียง เป็นผู้สรุปสั้นๆนะครับของท่านที่ท่าน อาจารย์ชูศักดิ์ได้ได้แถลงการไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมคิดว่า ผมก็อายุมาเข้ามาปีเข้าปีที่เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ ได้ผ่าน การปฏิวัติรัฐประหารมา มากครั้งจนนับไม่ถ้วนนะครับซึ่ง ผมครั้งที่มีการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมานั้นเนี่ยผมคิดว่าประเทศชาติเนี่ยเสียโอกาสนะครับแล้วก็เสียระบบในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไปนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อต้านอะไรจากผู้มีอำนาจได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่ได้มีวิวัฒนาการของการยอมรับ ของฝ่ายตุลาการเนี่ยนะครับว่าเวลามีรัฐประหารแล้ว นะฮะ ได้มาซึ่งอำนาจรัฐาธิปัตย์นั่นก็คือจะทำอะไรก็ได้เพราะว่ามี ปืนนะครับมีอาวุธมีกำลังอยู่ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อระบบประชาธิปไตยเพราะพอเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วก็ทำอะไรได้ตามใจชอบนะครับ ทำการปกครองประเทศนะฮะแม้แต่รัฐบาลปัจจุบันนี้ก็อยู่มากี่ปีแล้วนะครับแล้วถามว่าประเทศชาติดีขึ้นหรือเลวลงท่านลองใช้ วิจารณญาณและความรู้สึกของท่านนะครับว่า ท่านพอใจกับระบบของการที่มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ดีๆก็บอกว่าขอมาปกครองบ้านเมืองนะฮะผมเป็นคนที่เก่งที่สุดดีที่สุดแต่ว่าผลประกอบ การดำเนินการที่ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้ชุดนี้นะครับที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ย สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมผมประเมินแล้วผมไม่ให้ผ่านเลยแม้แต่คณะเดียวครับต้องว่าอย่างนั้นดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศชาติก็คือการที่ที่การปกครองประเทศนั้นเนี่ยจะต้องมาจากผู้แทนที่มาจากประชาชนนะครับผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้องมาจาก ผู้ที่ประชาชนเป็นผู้ที่ยอมรับนะครับไม่ใช่เอาใครก็ได้นะครับนะฮะที่ถืออาวุธแล้วก็มาบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ มีอำนาจที่จะปกครองประเทศนะฮะโดยไม่ได้ดูด้วยตัวเองนั้นมีศักยภาพมีความสามารถเพียงพอที่จะทำเช่นนั้นได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยมาแถลงการใน วันนี้นะครับก็ก็เพื่อจะเตือนความจำพวกเราเรียกร้องความหาความถูกต้องนะครับว่าการที่จะ มีรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มาจากประชาชนนั่นก็คือนะครับ ต้องการเรียกร้องให้มีการตั้งสสรขึ้นมานะครับเพื่อทำการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนโดยแท้จริงนะครับ ประการที่สองก็คือว่าในรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับนะก็ อาจจะต้อง มีหลักที่สำคัญอย่างน้อยที่ผมเห็นก็คือสองประการก็คือว่าตัวนายกรัฐมนตรีนะครับยังไงก็ต้องมาจากการ ที่ ที่ผู้ที่ประชาชน เลือกขึ้นมาให้เป็นผู้แทนนั้นเป็นผู้ที่กำหนดว่าใครควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ใช่ว่า มาชี้เอาใครก็ได้ยังไงก็ได้นะครับอยู่ข้างถนนตนแทมหรือว่า มาจากเพียงถืออาวุธนะฮะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับประการที่สองก็คือนะครับ การรัฐประหารนั้นเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยเสนอ ส่วนหนึ่งนะฮะก็คือเสนอหลักการในการที่จะ ตัดวงจรอุบาทในการรัฐประหารนะครับโดยระบุไว้ในในกฎหมายเลยนะครับว่า รัฐประหารคืออะไรรัฐประหารก็คือกบฏ นะฮะรัฐประหารก็คือกบฏนะครับเพราะฉะนั้นคนกบฏเนี่ยโดยปกติก็คือต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ก็กำเขียนไว้ให้ในนี้เลยนะครับว่าต่อไปนี้นะครับนะฮะถ้าใครกบฏนะครับไม่มีอายุความครับไม่มีการนิรโทษกรรมไม่ว่ากรณีใดแล้วก็ห้ามไม่ให้หน่วยงานใดนะครับแม้แต่ศาลยุติธรรมเองมาอ้างว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ที่จะให้สิทธิอำนาจนะครับพิเศษเหนือกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้หรือที่ประชาชนได้มอบหมายนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นสาระสำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเวลานี้ที่เป็นเรื่องเร่งด่วนมากที่สุดนะครับนะฮะแล้วก็เรากำลังมีการเลือกตั้งนั่นก็คือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับให้การ เลือกนายกรัฐมนตรีนั้นมา ทำในสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยไม่ต้องให้วุฒิซึ่งไม่ได้มาจากราษฎรมาจากประชาชน นะฮะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้ผมคิดว่ามันก็มีทั้งเรื่องเฉพาะเหตุการณ์ด่วนและเรื่องที่จะ ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจะแก้ไขสิ่งที่จะ เราจะต้องปฏิบัตินะฮะต่อไปตามรัฐธรรมนูญในอนาคตด้วยครับผมก็ขออนุญาตสรุปแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริค่ะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นชัดตรงกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังเป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศไทย ในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะท่านจาตุรนต์ฉายแสงค่ะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงวันรัฐธรรมนูญในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนและทุก